สองสามีภรรยา สามี ป่วยเป็นอัมพฤกษ์ มาถึง 5-6 ปี ทำงานไม่ได้ ส่วนภรรยาเป็นผู้พิการมาแต่กำเนิด ทั้งสองมีฐานะ ยากจน แม้แต่เงินที่จะไปซื้อแก๊ส เพื่อที่จะได้มา ประกอบอาหาร ยังไม่สามารถที่จะไปซื้อได้ ต้องทำด้วยเตาฟืนมาหลายเดือน
เพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่กดติดตามช่อง ช่วยกดติดตามนะคะ
เจริญพรโยมนะเอาอาสาปู <coughs>
จ้ะ
อยู่กี่คนนะบ้านเนี้ย
สองคน
สองคนสามีภรรยากัน นะ มีลูกไหม
อืม
ไม่มีลูกนะ
จ้ะ
อ๋อ แล้วทำอาชีพอะไรอ่ะ ตอนนี้ทุกวันนี้ทำอาชีพอะไร
มีโฟมมาเดือนละครั้งก็ได้ขูดให้เดือนละครั้ง
มีโฟมคือ รับจ้างขูดโฟม
จ้ะ
รับจ้างขูดโฟมยังไง ทุกวันหรือยังไงมีงานยังไง
เดือนหนึ่งทีมาสักครั้งหนึ่งมั่งทีก็สองครั้งครั้งละ 300ทีก็200
อ๋อ ก็คือขูดโฟมเนี่ยนะรับจ้างขูดโฟม
จ้ะ
ให้เป็นครั้งครั้งละ300 200บ้าง
จ้ะ
แล้วเดือนหนึ่งก็ประมาณ1ครั้งหรือ2ครั้ง
จ้ะ
อันนี้คือเงินที่ทำงานนะเดือนหนึ่งก็มีงานแค่นี้
จ้ะ
อ๋อแล้ว ได้บัตรอะไรบ้างไหม
ได้บัตร
ตอนนี้คุณป้าอายุเท่าไหร่ครับ
59จ้ะ
59ก็ยังไม่ได้ผู้สูงอายุ
จ้ะ
แล้วคุณโยมผู้ชายล่ะ
47
อ๋อ47แล้ว อันนี้มือเป็นอะไรเอ่ย ทำไม
อัมพฤกษ์จ้ะ
เป็นอัมพฤกษ์นะ
จ้ะเส้นสมองตีบไปแท้
อ๋อเส้นสมองตีบ เป็นมากี่ปีแล้ว
4 ปีจ้ะ
4 ปีนั่นก็แสดงว่าเมื่อก่อนนี้ทำงานใช่ไหม
ทำจ้ะ
อ๋อตอนนี้ก็ไม่ทำงานแล้ว
จ้ะก่อนทำได้
เหรอ อ๋อ แล้วโยมก็ทำงานแบบเมื่อกี้มาตลอดเลย
ก็ หลานมีมาให้ทำก็มีบ้างทีก็
แล้วทำไมถึงไม่ไปทำงานข้างนอกอ่ะ
เดินไม่ได้
อ๋อเดินไม่ได้พิการ ขอโทษนะโยมพิการมาตั้งแต่กำเนิดหรือว่าประสบอุบัติเหตุ
ตั้งแต่เกิด
ตั้งแต่เกิดมาเลยนะ อ๋อก็เลยไม่ได้มีโอกาสไปทำงานและทำไม่ได้
ค่ะ
ก็ต้องอยู่ ทำงานที่บ้าน
ที่ ก่อนที่ยังพอแข็งแรงอ่ะ ยังออก ตัดบุ้งไหว แล้วตอนนี้เพิ่งเดินไม่ได้มา2
อ๋อ
ปี
ตอนนี้เดินไม่ได้2 ปี
ค่ะ
อ๋อ
เล็กลง
อ๋อขาเล็กลง อืม ไม่เป็นไรโยมไม่เป็นไรนะ สรุปตอนนี้ก็คือ 4-5 ปีมานี่ก็คือสามีก็ไม่ทำงานเลย นะอ๋อ ได้บัตรประชารัฐไหม
ได้อยู่ใบ
ได้ใบหนึ่ง
จ้ะทีแรกได้อยู่ใบเดียว
ก็คือ300เนี่ยใช้จ่ายมา คุณโยมก็น่าจะได้พิการด้วยใช่ไหม
ค่ะ
อ๋ออันนี้คือที่ใช้จ่ายปัจจุบันมีแค่นี้เอง
ค่ะ
เพราะว่าไม่ได้มีลูกนะ อ๋อ แล้วทำอาหารเองไหม
ทำเอง
ทำอาหารเองนะ
ค่ะ
อ๋อทำอาหารเอง เห็น มีเตากงเตาแก๊สทำได้นะ
จ้ะ
อ๋อ
ทำเองทำ ปลูกผักหญ้าทำกินเอาเอง
อ๋อ แล้วเห็นมีเตาข้างนอกคือเตาอะไร
เตาฟืนยังไม่มีตังค์ซื้อแก๊ส
อ๋อไม่มีการไม่มีตังเติมแก๊ส อ๋อแล้ว เดือนนี้ หมดนานยังไงแก๊สเนี่ย
หมดมานานแล้ว
อ๋อไม่ได้เติมมานานแล้ว
เติมมานานแล้ว
เท่าไหร่หลายเป็นเดือนไหม
เติม ไม่ได้เติมมาตั้งแต่ ออกพรรษาปีกาย
โอ้ โหไม่ได้เติมก็คือใช้เตาแก๊สมาเนี่ย โอ้8-9 เดือนเนี่ยนะก็คือใช้เตาแก๊สมาตลอด
จ้ะ
ใช่ โยมก็ เลี้ยงคนนี้ด้วยแล้วตอนนี้นะ อ๋อ ก็ลำบากนะ ลำบากไหมโยม
อยู่ด้วยกันมาแล้ว
นะ ก็ดูแลกันไปนะ วันนี้อาตมา มาจากวัดเจ้าเจ็ดในนะ รู้จักวัดเจ้าเจ็ดในไหม โอเควันนี้อาตมามาในโครงการมาพวกเนี้ยมา ทีมงานปันน้ำใจ คำว่าปันน้ำใจหมายถึงว่าเราจะมีน้ำใจมาให้ กับผู้ที่ยากไร้ นะผู้ที่ขาดโอกาสในวันนี้อาตมาก็จะได้มาเติมเต็มมาช่วย นะแบ่งเบาความทุกข์ของโยม ที่มี นะก็จะได้ คลายทุกข์ไปได้บ้างนะอย่างน้อยที่สุดก็จะได้มีอะไร ได้อุ่นใจไม่ต้องไปเดือดร้อน นะ ดีนะโยมนะ อ่ะเอาสิ่งของมา ข้าวสารนะ ไม่เป็นไรวางไว้ก่อนกัน ข้าวสารหอมมะลิของแท้ เอามาให้ไว้5 ถุง 5 ถุง กินนานไหมเนี่ย5 ถุงเนี่ย
โอ้โห
5 ถุงประมาณเท่าไหร่เนี่ย
50 โลมั้ง
ไม่ใช่หมายถึงว่ากินเนี่ย
5 โล
กินประมาณเท่าไหร่
ถังนึงกินเดือนกว่าสองคน
เหรออ๋อ
เดือนกว่า
อ่ะ น้ำนะ น้ำดื่ม น้ำดื่มมา
เดี๋ยวตอน
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฉยๆไม่เป็นไรน้ำดื่ม อันนี้เป็นไข่ไก่ นะ2แพ็ค ไข่2แพ็ค ไข่เค็ม ไข่เค็มนะ น้ำมันพืชตอนนี้กำลังแพงเลยนะ
ปลาน้ำมันพืช
น้ำมันพืช
น้ำตาลทราย
น้ำปลามาอันนี้น้ำปลานะ
ซอส
น้ำตาลทราย3 กิโล
ปลากระป๋อง
นะ ซอส 1ขวด
ได้บัตรลัดมาก็ เหลือจะค่าไฟก็ได้น้ำมันขวดน้ำปลาขวด
นะ นี่ปลากระป๋องนะ20นะยาย20กระป๋อง นี่เป็นกุ้งเชียงนะอย่างดีนะ กุ้งเชียง2 กิโล หมูหยอง หมูหยอง อันนี้เป็นปลาเค็มนะ อันนี้เป็นน้ำพริกด้วย
มาม่า
ยายกินน้ำพริกได้ป้ากินน้ำพริกได้ไหมได้นะ
นี่อะไรนะนม
มีน้ำพริก นรกแล้วก็น้ำพริกเผา นี่เห็นมีผักบุ้งปลูกอยู่เนี่ย
ปลูกมะเขือปลูกพริก
พริกไป นี่เป็นวุ้นเส้นนะ วุ้นเส้น มาม่ากึ่งสำเร็จรูป1ลัง นม ปกติทานนมกินนมไหม กินนะแล้วได้กินนมบ้างปะเนี่ย
แล้ว
ฮะ
พี่เขาแบ่งมาให้ก็ได้กิน
อ๋อได้กินนะนี่มาให้1ลังอันนี้เป็นขนมนะ ขนมปัง นี่เป็นของใช้
แล้วมีแปรงสีฟันอยู่ในนั้นด้วย
ครับ นี่เป็นยาสีฟันผมเอาหลอดใหญ่มาให้เลยนะ ยายป้านะ สบู่แล้วก็น้ำยาล้างจานนะ ผมซักฟอกห่อใหญ่เลย นะ นี่ก็เอามาช่วยคุณป้านะ เยอะไหมป้า ใช้ไปนานไหมเนี่ย <laughs> ดีใจไหม
จ้ะ
เอาตังค์มาให้ยายป้า2,000
เอา
เดี๋ยว
น้ำมันนี่ก็ได้ครึ่งปีอะ
น้ำมันเนี่ยนะ <laughs> คุณป้าคุณเดี๋ยวอาตมาให้สตังค์เอาไว้ใช้นะ เดี๋ยวเผื่อจะได้ไปเติมแก๊ส นะ แล้วจะไปเสียค่าไฟ หรือคุณป้าอยากกินอะไรก็กินนะ ไปซื้อกินนะเพื่อหาหมอด้วย โยมแบบมือ ก็ ช่วยๆกันไปนะคุณป้านะ